ง่ายมากง่ายมาก
ไปแข่งดีกว่าเพื่อนโคตรคมเลยวะ
เดี๋ยวเวลามันเวลามันเล่นกับคนรู้ใจมันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
Last player standing.
โอ้โดนดึงขาเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้โหอยู่ที่ขวา
ปืนมันแรงไว้ปืนเที่ยเนี่ย
ทำไมมึงไม่บอกกูว่ามันอยู่ที่ขวาเอ้าเดินที่ขาเล่นเหลือหนึ่งจุดอยู่ไหน
ไม่เห็นแล้ว
A.
โอ้
โอ้ทำไมมันเลงกลางไว้เชี่ย
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้เหี้ยแม่
ด้วยกัน
แย่แล้ว
มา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 โอเคนะฟังกูฟัง
เออ
มึงหมาหน้าบีต้องเก็บอันติเจออันติกูแล้วกดกดเอาอันติ
เออเออรู้เรื่องรู้เรื่อง
บายก่อนกูมิวไม่บายก่อนเดี๋ยวมันสั่งกูก่อนสิ
เออเออเออ
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวใน ห้า นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก เติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และ ไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เมนเมนเมนกูแฟนลูก
หมาให้เพื่อนไป
มันอยู่สองตัวปะสองตัว
Last player standing.
เหี้ย หกสิบบัสหกสิบหกสิบเฟสไปแล้ว
One enemy remaining.
มีก่อนนะ
Spike down A.
No peeking.
ถามสิเพื่อน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ต้องเดินไปซีที
เออ
Thirty seconds left.
ทำงานแล้วครับช่วงนี้นั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลยครับไม่ทำงานแล้ว เกษียณแล้ว
ไม่ยินนี่คนตีนวะ
ไอ้กอบดึงดิ
Spike planted.
เออแป๊บนึงดิ
ไอ้เหี้ยตาลยิงโคตรโง่
เอาสิ
หมาหมาด้วยนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตานี้ไม่ตายได้ไงวะ
มันเข้าควันไปไง
เข้าควัน
มีเชลิฟป่ะวะมีปะ
ไม่มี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 แก้ไปเลยเพื่อน
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
กูต้องเอาให้ตลอดไอ้พวกควายนี่
โอ้โห ปากหลายชาติ
ว้ามา
One enemy remaining.
โอ้โห
เลือกเอเคเอทีเจ็ด
ปั๊มไม่เก็บเอาหลอด
มึงไม่บอกเลยนายขี่ไม่รอให้แบบพ่อมึงเสด็จเข้ามาด้วยเลยไอ้สัตว์
ไอ้ตาลเล่นเป็นหรอ
สองตัวสองตัว
Spike down B.
ตัวนึงตัวนึง
มีตัวนะ
One enemy remaining.
ตัวนึง
เอ้าโดดดิรู้ตายโอ้
แล้วมึงไปอยู่หลังมันทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้ว่าปาดตรงไหนโดนอะไร
ไม่มีครับ
หน้ากูมาได้ปะ
Okay, quick break. My ult is ready.
นิ่งมานิ่งมา
นิ่งจัดเลยอะ
มาแล้วมาหรอกอย่าให้กูได้เล่นบ่อยๆเลยจริงๆเกมนะเล่นกันเลยเล่นกันเลย
เล่น
I know exactly where you are.
อีกตัวนึง
One enemy remaining.
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
One enemy remaining. Spike down A.
ซ้ายผมไอ้ที่ตามมันยังคมเหมือนเดิมเลยวะ
โหดเลยวะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเตะเพื่อนกูออกได้ไงวะเหี้ย
กูไม่เล่นหรอก
ไปวะนะ
Do you guys miss me? Do you guys miss me?
กลางกลาง
บีเคียวพันเกี่ยวนะ
บอกได้ว่าอยากออกว่ะ
เฮ้ยนี่ไงเหี้ยเดี๋ยวต้องเล่นเนี่ย
มาใกล้เพื่อน
เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปโคตรเยอะเลย
ไปไหน
เข้าเอเหรอ
เออใช่
ตอนมาแล้วถึงแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไงหรอ
One enemy remaining.
พี่ฟันมัน
ใช่มือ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 ทำไหมครับเฮ้ยตามเดิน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 
มันโดนขานี่
But I could not help myself.
โถปะโถปะโถปะไอ้เหี้ยโถไม่ตกใจ
Only go so far.
สวย
ไซเฟอร์ตายแล้ว
เขาบอกแล้วเจนเขาบอกมาแล้ว
โอเคใจเย็นสวย
ผมหนูวะ
มีตีอยู่
Like I never
ยัดเพื่อนตัวนึง
โอ้ต้องเลย
Last player standing.
นี่มันเอาวิญญาณร้ายเดินนำมาดิ
มันไม่รู้มึงมาเร็วมากมันไม่รู้ไม่มีทางรู้เพื่อน
นี่ทางรู้
One enemy remaining.
พลิก
Spike down B.
Just got two.
เพื่อนกลับไปแข่งดีกว่าเพื่อนโคตรคมเลยวะ
เหี้ยเวลามันเวลามันเล่นกับคนรู้ใจมันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
มันเก่งนะห้าอยู่แล้วแบบเขียวอะไรเงี้ย
โอ้ยมันบอกมึงเก่งแรงเกี่ยวอ่ะเพื่อน
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
เอา
กูไปวันแถบมาเลยแล้วกันตรงนี้นะ
น่าจะมี
กลับมา
ถอยมา
ไปไหมไปไหมไปไหม
ถอยมา
ไป
มาเลยมาเลยมาเลย
ผมดีกว่า
เรา
Spike down mid. One enemy remaining.
ไซเฟอร์มากกูปะ
โลโฮบีตัวนี้
โคบีเหรอ
เข้าบีมันลอยหลังกูปะเนี่ย
เออระวังสวยคิวมากคิวมากไอ้บัสมันก็คุมที่ว่าทำไมด้วยออกเองครับผมแบบเท่
That's a good spot.
เฮ้ยกูน่าจะออกเองว่าจะได้เท่มั้ง
ๆออกเองแล้วเอาอะไรแดกอ่ะมึง
โอ้
กินกับมึงไงเพื่อนกูนี่ก็กินกับมึงอ่ะนี่ให้กูเลี้ยงข้าวเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยมันก็ต้องเลี้ยงคืนดิไอ้เหี้ยห่วย
เฮ้ยหน้าบีมีคนเพื่อน
โอ้โห มันรอกูสี่ตัวลงมาแล้วตรงกลาง เฮ้ยมันจะเข้านะมันจะเข้าลิงก์มันเข้าลิงก์ ผมมาก อุ้ยเอ้ยโอเคดีเรื่องคนเดียวซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือต้องเจอต้องเจอซ้ายมือได้ไปแล้วได้ลิงก์ได้ลิงก์ไซเฟอร์ไม่เจอเพื่อน
เพื่อนไปไหน
เฮ้ยไซเฟอร์นายต้อง
One enemy remaining.
สวยซ้ายอยู่มิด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 
ตามโชว์ความคมให้กูดูหน่อย
A.
โอ้
โอ้ทำไมมันเลงกลางไวะเฮีย What the fuck
ตามนติป่ะเดี๋ยวกูอันติให้
Trap destroyed.
It's you and me.
วนตีให้มัน
โดนปะ
เพื่อนโดนโดนเท่าไหร่
โดนสามโดนสาม
สามสามสาม
เฮ้ยโดนใครยิงนะมันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ตัวนึง
เจ็ดอยู่หน้ากู
แล้วสองแล้วสอง
เจ็ดได้บอมเจ็ดได้บอม
ไม่ไม่กูได้บอมกูได้บอมกูได้บอม
One enemy remaining.
แล้วก็ตุ๋ยเอลิงลงตุ๋ยเอลิง
เออเออลองสวยลิง
หม่ำเท่งโหน่ง
มันไม่ได้หลุดมาหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่ได้อยู่ในขบวนตัวเนี้ยกูดูเอลิงให้อยู่ลงทีทีบ้านเราไอ้ต้อง
นี่อยู่นี่แถบเขา
โอเคสวย
You died last.
ย่า
แปด
หลังบอมซ้ายเฮ้ยขาว หลังบอมหลังบอม
หลังบอมยังอยู่ระวังหลังบอมหลังบอมหลังบอม
แต่ไปลิงเหรอ
เฮ้ยใครยิงกูอ๋อ
ทีทีมาตัวหนึ่ง
ไอ้บัสลอยกลาง
That one's dead.
ตายแล้วตามตัวนั้นตายแล้ว
ไปบอกเฮเว่นตัวหนึ่ง
วัดซีทีเลยแล้ว
เฮเว่นตัว
ทีมาทีทีมา
ทีทีเฮเว่นทีทีเฮเว่นครบแล้วบัต
Last player standing.
บี ยู เอส พี นะ
ยูทีนะ
กูอยู่ตัว
Teleport's ready.
มันยื้อเพื่อนไม่ทันแล้ว
โอ้เหยียดแม่
ไซเฟอร์เล่นนี่เหรอ
มันโดดอยู่ขวาตัวนึง
คนยิงอ่ะ
มีต้นคนเม็ด
สามตัวแล้วเนี่ย เดินทะลุเข้ามาได้ยังบ้าง ลงลูกนี้หน่อยเดี๋ยว
ป่าตัว ป่าตัวนึงตามขวาแตก
สามตัว
มีตัวนึงมีตัวนึง
Spike down A.
โอ้โหตานแอบไปก่อนตานแอบไปก่อนกูลองช่วย
เออ ไม่รู้เจ็ตตุ๋ยจะกลางหรือเปล่า
เออลองลิงก์อ่ะมันมันอยู่ในสายอะไรฮะมันอยู่สายอะไรฮะ
Spike.
เออเราเดินมาอย่างนี้เลยด้วยกันอ่ะเดิน
ลงเจ็ตทะลุเอลโบมา
เออ
หลังกูระวังเจ็ต
เออดูดูดูอยู่
หน้ากูตัวนึง
Teleport's ready.
ตัวสวยแล้วเว้ย
Last player standing.
โอ้โดนดึงขาเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้โหอยู่ที่ขวา
ปืนมันแรงไว้ปืนเที่ยเนี่ย
ทำไมมึงไม่บอกกูว่ามันอยู่ที่ขวาเออเดินที่ขาเล่นเหลือหนึ่งจุดอยู่ไหน
ไม่เห็นแล้ว ปัดกลางให้หน่อยเดี๋ยว
Time to jump. Next.
มีตัวนึงมีตัวนึง
ในบีตัวเพื่อนเจ็ดอยู่ในบีเอ้ในบีสองตัวน่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่เอาลูกซองมาโหงนี่หน้าหนอแตกเลยคุย
ซ้ายขวาไว้ตัน
ตายล่าสุดอะบักกี้ยังไม่เก็บปืน
มีเฟสตัวหนึ่งหน้ากูนะล่าสุด
หมาได้หมาได้ต้องแป๊บนึงต้องเฮียกูบอกหมาได้
Teleport's ready.
ควายไอ้เหี้ย
กลางตัวนึงไอ้เหี้ยมันต้องเช็คมุมไหนวะเนี่ยเฮียตรงเนี้ย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดไอ้ก๊อฟไม่งั้นมันเดินก่อนดิมันเจ็บดิ
ไป
มันดักแล้วเหยียบบงมันเองอะ
ตายบัตรตุ๋ย
ไม่มีแล้ว
Face your fear!
ไม่ใช่แท็บเลยหมาเพื่อนแท็บหน่อย
หักมาเพื่อน
Last player standing.
เจ็บแม่
ไฟเฟอร์ไม่เจอนะ
เออโอ้
ต้องเล็งมุมไหนมึงเนี่ยโอ้
เล็งขวากับวินโดว์อะ
ขวาคือนี่ปะ
ขวาใกล้มึงอ่ะ
นี่เหรอ
เออ
ตายแล้วเพื่อน
Last player standing.
โอ้
ขวาใกล้
คุย
โอ้
เหี้ย
ภาพ comeback
เดินที่ผายมึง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 อยู่ตรงเนี้ยมึงมึง ulti ลายนี้เลยเพื่อนหลังบอมเนี่ยตรงๆเลย
ได้ได้ได้
เออแล้วมึงก็ปา recon เข้าไปอีกทีหนึ่งตรงนี้
ปาไปตุ๋ยดิ
A gift.
มันจะมารวมทำแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูอะ ulti เลยเพื่อนเฮ้ยรอก่อนนะรอ ulti
มีคนโดนสองคนสองคน
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้คือตรงไหนวะ
ตายแล้วตายแล้ว
My
ลิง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 
เออ
My ult is ready.
ต้องไปไหนนะ
ต้องทะลุเหมือนกันตายตายตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์
บอมบอมบัตบอม
มากูมีบอมเหรอวาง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 
เจ็ดทีที
วางให้วางให้เล่นเลยงั้น
ตอนนี้ลิงเคลียร์อยู่ลิงเคลียร์อยู่ลง heaven กับพีทีลิงไม่เคลียร์ละลิงตัวนึง
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวนึง
heaven กับลิง
ดู heaven อยู่
ต้องนั่งไว้ต้องไม่หัวมึง
โดนดึงขามันนึงหาทีทีมาป่ะ
มันจะเห็นหัวกูไหม
ไม่มันดูซ้ายขวามึงอยู่ไอ้ต้องหลับ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้เหี้ยแม่
ด้วยกัน
แย่แล้วไอ้ตั้มไม่เอาสักตัวเลยวะ
ไม่เห็นหัว
ว่าเขาหลับมั้งเห็นมันแล้วอ่ะเห็นเราเป็นอีโคระวังมันวัน
That works.
เออเออหมาก่อนหมาก่อนหมาก่อนเหมือนเดิมสแกนเข้าใจไปเลยสแกนเข้าใจไปเลย
เก็บไป
รอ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 ก่อน
รอติกูปะล่ะไม่จับ
เฮ้ยเอาดิต้อง
No distraction.
ฮะ
ได้ไหม
ทำไมต้องรีบร้อนอย่างนั้นละบาสบอกรอติกูก็ได้เฮียเป็นไรปะเนี่ย
วาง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 
It's you and me.
เฮ้ย ตายตรงเพื่อน
ไปไหนเนี่ย
เว้ยสติไม่มีเลย
I know exactly
ตัวนึงเพื่อนตัวนึง
ข้ามดิข้ามดิข้ามดิ
ตายป่ะ
เฮเว่นกับลิงเฮเว่นกับลิง
Last player standing.
ไปนู่นแล้ว
One enemy remaining.
มีกรอบมีกรอบ
เฮเว่นบัสเฮเว่นเฮเว่น
โอ้เย็ดแม่
แม่กูอันตีก่อนว่าไม่เจอว่าบาสเป็นเหี้ยอะไร
โอ้
มึงจะอันตีเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วต้องไปตอนแรกมึงไม่พูดอ่ะ
กูพูดแล้วกูพูดแล้ว
กูไม่ได้ยิงกูดับเว้ย
ไอ้เหี้ย
โกรธอยู่
แฮนติเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่แล้วมึงอัพติโง่เกินเว้ย
โง่มึงอะโง่ไอ้เหี้ยไปเล่นเพื่อนอะ
เออเอาดิเอาดิ
แม่งไอ้เหี้ยแม่งเก่งกับทุกตัวดูไอ้เหี้ยต้องเลยดูเด่นอ่ะให้จับดูเอลเล่นเหมือนคนเล่นไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ยที่หลังบอกดิเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเล่นให้ดูเอลอ่ะ
ขวาซ้ายขวาซ้าย
มามาซ้ายมาซ้าย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโขแม่งยิงไวควายอ่ะ ยิงแจมหน่อยดิ
เฮ้ย
เอาไม่ล็อกขวา
One enemy remaining.
สวยตัวท้ายตัวท้ายไม่รู้นะตัวท้ายไม่รู้นะใจเย็นไอ้โคบวิ่งหาก็เลยชิวๆเฮ้ยขวาสวย
เขาไม่หาพื้นหนี
ไอ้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 เมื่อกี้เขาทำไปตรงพื้นที่ว่าไอ้เหี้ยต้องไอ้เหี้ยต้องกระโดดไปเจอแถบข้างบนอีกอันนึง ไอ้แถบแม็กเขาหลอกควาย ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งเกลียดจริงว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแหละไอ้สัตว์
เอา
Focus now.
เอาสักอย่าง
เออมึงมึงคลิปมา คลิปไปจ่อหน้าสโมกแค่นั้นแหละ
วันวัน
มันทะลุมาได้นะ
โอ้ยเหี้ยเจ็ดยิงไวจังวะเหี้ย
สองออฟว่ะ
ออฟออฟ
No charges.
ได้ปะ
ต้องมีเกาะมีเกาะลอยเหี้ยอะไรอะต้อง
กรอบมันหมดแล้วเนี่ย
มันกลัวเหี้ยอะไรวะมีเกาะตอนแรกอะ ทันละทันละทันละ หลังมา
Last player standing.
ไอ้เหี้ยต้องมีเกาะเดินย่องอยู่นั่นน่ะ ไอ้เหี้ย
มามามารัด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 อันตีอันตีของออฟ
มึงเปิดเกาะมึงวิ่งเลยเพื่อนเดินเทศเลย
มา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 โอเคนะฟังกูมึงฟัง
เออ
มึงหมาหน้าบีต้องเก็บอันตีเจออันตีกูแล้วมึงกดกดเอาอันตีมึง
เออเออรู้เรื่องรู้เรื่อง
บายก่อนกูมิวไม่บายก่อนเดี๋ยวมันสั่งกูก่อนสิ
เออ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 
มามามา มิวละมิวละ
แต่ถ้ามึงยังแพ้อยู่มึงเลิกเล่นเกม เปิดกรอบด้วยนะ
เออเปิดเกาะเสีย
หมาก๊อฟ
มามา
เก็บเตียง เก็บยัง
แล้วกดดีตา
เอาโซ่เอาโซ่
เออนี่เลย
เอาดิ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 
เฮ้ยมันไหนอะไม่ไม่ตีมันหน้า
เฮ้ยช้าจังวะ
เลยเฮีย
ไอ้ทำเหี้ยอะไรมันช้าจังวะ
ตานต่อดิ ตานต่อตาน
แป๊บนึงดิ เดี๋ยวเล็งเอฟเอให้รอ
ตานขวาใกล้เทดิ
โอ้โหเฮียมดักสุดเกินสองตัว
Face your fear. Get back.
ครับครับมีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่งขวามือ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นักพลาดเลย
เฮ้ย
Last player standing.
กลัวสไนมาอีกโอ้
มันมีอติด้วยโคบอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นมันว่ะ
เฮ้ย
สองอ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยต้องเหมือนเหมือนเหมือนเขาโลกกับเมื่อกี้มาตีเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ในควันก็เจอเจ็ดเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ย
ไม่ได้เชื่อว่ะไปไปไปจบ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 
That works.
ไปโดนมาโดนมาโดนมา
ไซเฟอร์แท็บไซเฟอร์แท็บ
Get out of my way.
สวย ซ้ายตัวนึง
Last player standing.
หมดแล้วเหรอ
Spike down A.
หมดแล้ว
Defenders win.
เอา easy easy easy
แพ้เพราะบอมบีกี่ราวสามราวอ่ะ
ถ้าแพ้มาพี่ฮาไหมล่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาดี ไอ้เหี้ย
ก็พวกมึงโยนน่ะ
ใครโยน
กูตัดให้สองห้าต่อสามแล้วไปตาย A link กันหมดเลย
ไม่ไม่ไม่กูอยู่ในซ้ายครับกูฆ่าไปหนึ่งด้วย
กูก็อยู่ B main กูผิดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยบัตมันเลิกไปตายไปตานั้นอ่ะ
เออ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 มึงมึงเหี้ยมึงเคยโทษตัวเองบ้างไหมต้องไอ้หน้า
บัตมันเลิกไปตายไป
หี